สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today คลิปนี้เป็นเรื่องราวของคุณซาโอริ นักเดินทางสาวชาวญี่ปุ่นผู้น่ารัก มีผู้ติดตามทางช่อง YouTube 300,000 คน หลังจากที่เธอเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย เป็นเวลา 2 วัน เธอก็ได้เผยแพร่ความประทับใจลงในช่อง YouTube ของตนเอง ซึ่งก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นที่ได้รับชม หลายคนถึงกับบอกว่า คิดถึงประเทศไทย ซาโอริเริ่มการเดินทางที่เทอร์มินอลตัวตี้วันเพื่อกินข้าว ซาโอริบอกว่า ในห้างสรรพสินค้าที่เก๋และสวย มีศูนย์อาหารอยู่ที่ชั้น 5 ที่นี่มีอาหารราคาถูกและอร่อย กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่นักท่องเที่ยวเท่านั้น แต่รวมถึงคนอื่นๆด้วย คนเยอะมากจริงๆ มีร้านอาหารมากมายจนสับสน ศูนย์อาหารแห่งนี้กำหนดให้ชำระเงินล่วงหน้าโดยการแลกบัตร จากนั้นครับเขาก็แลกบัตรด้วยจำนวนเงิน 100 บาท และเดินไปซื้ออาหาร ซาโอริไปซื้อข้าวกะเพราในราคา 30 บาท และหอยทอดราคา 60 บาท แล้วก็มานั่งกิน การกินของเธอนี่น่ารักเหมือนกับเด็กน้อยกินข้าวเลย ซาโอริได้พูดถึงอาหารว่า ข้าวกะเพราเป็นที่คุ้นเคยในประเทศญี่ปุ่น มันอร่อยและยังได้รสชาติแท้ๆแบบไทยคือมันเผ็ดมาก แต่มันก็อร่อยเหมือนกัน หอยทอดมีหอยนางรมเยอะมาก หอยนางรมไทยอยู่ในแผงขายอาหารทั่วไป จะไม่ค่อยไว้วางใจ ซาโอริกินเสร็จ เขาบอกว่า เขาพอใจกับมันมากในราคา 90 บาท ที่อิ่มท้อง มันสมเหตุสมผล ซึ่งจากนั้นซาโอริก็เดินทางต่อไปที่ วัดโพ วัดพระแก้ว แล้วก็วัดอรุณ โดยการนั่ง BTS เมื่อไปถึงซาโอริบอกว่า จะต้องไปที่วัดพระแก้วก่อน เพราะว่ามันจะปิดให้ชมเร็วกว่า แล้วเขาก็ใช้เวลาเดินประมาณ 10 นาที ท่ามกลางอากาศที่ร้อน เมื่อซาโอริไปถึง เขาใส่กระโปรงทำให้เจ้าหน้าที่ได้แนะนำเขาว่า ระเบียบของทางวัดจะต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงขายาวก่อนเข้าชม ซึ่งซาโอริก็บอกว่า เขามีกางเกงขายาวติดตัวมาด้วย เป็นกางเกงแมว หลังจากที่เปลี่ยนใส่กางเกงแล้ว ก็ซื้อตั๋วในราคา 500 บาท ซาโอริได้พูดถึงประวัติของวัดพระแก้วว่า วัดพระแก้วสถาปนาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 โดยราชวงศ์จักรีพ.ศ. 2525 มีการปรับปรุงหลายอย่าง มีวิหารผู้พิทักษ์ มีอาคารมากมายที่ประดับประดาด้วยแสงระยิบระยับ ให้ความรู้สึกหรูหรา จากนั้นเขาก็เข้าชมด้านในโบสถ์พระแก้วมรกต ซาโอริบอกว่า นี่คืออาคารที่ตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม แต่บางทีก็มีของตกแต่งหลุดออกมาบ้าง เมื่อเรามาเยือน ไม่ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน หรือน่าจดจำเพียงใดก็ตาม เราจะไม่พามันกลับบ้านไปด้วย จากนั้นซาโอริก็เดินทางต่อไปที่วัดโพ ซื้อบัตรในราคา 300 บาท ซาโอริเล่าว่า เมื่อพูดถึงวัดโพ ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากฉันเคยเห็นแต่ในทีวี และในหนังสือนำเที่ยว และนี่คือรูปปั้นพระนอนที่มีขนาดใหญ่กว้าง 1.5 เมตร ฝ่าเท้าอันน่าทึ่งเช่นนี้ เป็นลวดลายฝังมุกอันงดงาม มีความหมายว่ามงคล 108 ประการ ใช้เทคนิคการฝังลวดลาย มันอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความละเอียดนี้ และหลังจากนั้น ซาโอริก็ได้หยอดเหรียญใส่บาตรแล้วออกจากโบสถ์ ซาโอริตอนนี้เหนื่อยมาก ก็เลยแวะไปนวดแผนไทย แต่ว่าคิวยาว เลยต้องรอประมาณ 40 นาที เมื่อนวดเสร็จก็ไปต่อที่วัดอรุณ แต่ว่าซาโอริได้เหนื่อยมากก็เลยไปต่อไม่ไหว และได้แวะกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ร้านแห่งหนึ่ง ซาโอริบอกว่านี่คือขนมคลาสสิกของไทย ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวมันหวานอร่อย ถ้าจะเปรียบเทียบกับสไตล์ญี่ปุ่น มันก็เหมือนกับการกินมะม่วงกับฮากิ มันดีจริงๆ กินเสร็จแล้วก็เดินออกจากร้าน พร้อมกับพูดเป็นภาษาไทยสำเนียงญี่ปุ่นว่า อร่อย จากนั้นด้วยความที่ว่าเหนื่อย ซาโอริก็เลยกลับโรงแรมเพื่อนอนพักผ่อน เมื่อพักผ่อนเต็มที่ในช่วงเย็น ซาโอริก็ลุยต่อ ซาโอริใช้เวลาเดิน 15 นาที เพื่อไปกินข้าวมันไก่ที่ร้าน ไก่อ่างข้าวมันไก่ เมื่อถึงหน้าร้านซาโอริบอกว่า นี่เป็นร้านการ์ตูนหน้าร้านสีชมพู มีนกน้อยห้อยอยู่หน้าร้าน พนักงานใส่ชุดสีชมพู เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากต้องรอนานหน่อย ซาโอริรอคิวประมาณ 15 นาที เมื่อถึงคิวเขาก็ได้สั่งข้าวมันไก่และผัดผักบุ้งไฟแดง ซาโอริบอกว่าหลังจากเริ่มทริปได้ประมาณ 10 วัน เขาก็ลองชิมข้าวมันไก่สุดคลาสสิกในสิงคโปร์และที่อื่นๆ เคยกินมันที่มาเลเซียเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันอร่อยที่สุด เวลาเดินทางคนเดียวเขามักจะกินผัก ดังนั้นจึงมีผัดผักบุ้งด้วย ในช่วงเทศกาลฟูจิชิบะซากุระที่ญี่ปุ่น จะหาทานแบบนี้ได้ง่ายขึ้น มันอร่อยมากเลยหลังจากที่กินเสร็จ ซาโอริก็เดินไปสำรวจที่ถนนข้าวสาร เธอบอกว่า เป็นวิธีที่เพลิดเพลินไปกับสิ่งดีมากที่เราได้สัมผัสที่นี่ ระหว่างที่เดินชมเธอก็ถูกพนักงานหน้าร้านแห่งหนึ่ง หยอกล้อด้วยการดึงแขนของเธอให้เข้าร้าน เธอเลยพูดออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะว่า นี่เป็นสถานที่ที่คุณไม่ควรมาคนเดียว จากนั้นเธอเดินอยู่ประมาณ 10 นาที แล้วก็เดินทางกลับโรงแรม ในวันถัดมา ซาโอริได้นั่ง BTS เพื่อไปกินปูผัดผงกะหรี่ที่เซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์ เธอบอกว่ามันมีปริมาณขนาดใหญ่มาก จนยากที่จะกินคนเดียวหมด แต่คำแรกมันจะอร่อยที่สุด รสชาติมันเหมือนกับราเมนไก่ หลังจากที่กินเสร็จแล้ว เธอก็เดินทางต่อ ในระหว่างที่เดินทาง เธอได้เจอกับศาลท้าวมหาพรหม ก็เลยแวะสักการะ เธอซื้อเครื่องสักการะ 100 บาท แล้วก็ได้อธิบายว่า เราต้องถอดรองเท้าแล้วนั่งคุกเข่าขณะถือประสานมือและกลมศีรษะ3 ครั้ง ท่องบทสวดแล้วก็วางดอกไม้ จากนั้นเธอเห็นนางรำ เธอเลยสนใจ ก็เลยบริจาคตามศรัทธา 300 บาท ซาโอรีนั่งคุกเข่าหน้านางรำพร้อมกับพนมมือขึ้น และนางรำก็เริ่มฟ้อนลามอย่างสวยงาม แต่ว่าซาโอริมารู้ทีหลังว่า การรำแบบนี้เป็นวิธีแสดงความขอบคุณหลังจากที่ความปรารถนาเป็นจริง เธอบอกว่า ถ้าหากความปรารถนาของเธอเป็นจริง เธอจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ในช่วงเย็นเธอเดินทางไปที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen Park เพื่อไปนั่งชมบรรยากาศของกรุงเทพที่ชั้น 38 ของ Rooftop Bar พร้อมกับดื่มค็อกเทลเซาเรส หลังจากที่เที่ยวเสร็จก็เดินทางกลับโรงแรม นี่คือเรื่องราวในคลิปของซาโอริ หลังจากที่ชาวญี่ปุ่นได้ชมคลิปวิดีโอของเธอแล้ว บางคนถึงกับบอกว่า เห็นบรรยากาศแล้วคิดถึงประเทศไทย คิดถึงอาหารไทย แล้วบางคนก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ของตนเอง ต่อไปเราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร ซึ่งคอมเมนต์แรกเขาบอกว่า ประเทศไทยมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ฉันคิดอย่างนั้นจริงๆ ฉันเคยไปที่นั่นประมาณ 4 ครั้ง และเป็นประเทศที่มีบรรยากาศผ่อนคลายที่สุด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กรุงเทพมหานครประเทศไทย ประเทศนี้น่าอยู่มาก ประตูสวรรค์เปิดแล้ว ที่นั่นมีความหมาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวัสดี ผมรู้สึกคิดถึงความหลัง เมื่อได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวมาตรฐานในกรุงเทพ เป็นครั้งแรกในประเทศไทย อาหารท้องถิ่นก็อร่อยและถูกเช่นเคย คราวหน้า ผมอยากจะลองเที่ยวชมให้ช้าลงอีกสักหน่อย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีความคิดถึงวัดพระแก้ว ฉันยังจำความร้อนที่นั่นได้ ความเจ็บปวดจากการนวดที่วัดโพ เพราะกรุงเทพถือเป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กางเกงแมวที่คุณใส่ในวัดโพมันสวยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันกินข้าวกะเพราเป็นครั้งแรกที่ร้านอาหารไทย ที่ปรุงโดยคนไทยใกล้บ้าน แล้วรู้สึกประหลาดใจมากที่มันอร่อยมาก แต่เมื่อได้ลองอีกครั้ง รสชาติแตกต่างไปจากครั้งก่อนโดยสิ้นเชิงเลย ไปลองอีกครั้งรสชาติมันก็เปลี่ยนไป หวังว่าเขาจะให้ความรู้สึกอร่อยเหมือนครั้งแรก แต่รสชาติมันก็ไม่คงที่เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วัดไทย ภายนอกอาจดูหวือหวา แต่เมื่อได้ฟังคำสอนและตำนานวัดแล้ว รู้สึกว่าวัดเหล่านี้ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันไปกรุงเทพครั้งแรกเมื่อต้นปีนี้ และได้สัมผัสสิ่งต่างๆ เช่น วัดพระแก้ว ข้าวมันไก่ ปูผัดผงกะหรี่ รู้สึกคิดถึงเมื่อได้ดู ผู้คนที่นั่นใจดีและฉันคิดว่า นี่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยพลัง โปรดใช้วิดีโอนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับการเดินทางไปกรุงเทพในครั้งต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หลังเลิกงาน ผมดูวิดีโอนี้อีกครั้ง นี่คือวิดีโอที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของกรุงเทพ เป็นวิดีโอที่น่าสนใจมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันอยู่ที่กรุงเทพและพัทยาเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว อากาศร้อนอบอ้าวจนฉันเกือบตาย แต่อย่างไรก็ตาม ฉันคิดถึงกลิ่นที่ไม่อาจอธิบายได้ของเมืองนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณที่แสดงให้เราเห็นแง่มุมต่างๆของกรุงเทพ อาหารมีราคาถูก ยกเว้นบางส่วน แต่ค่าเข้าวัดดูเหมือนจะแพง ฉันอยากไปกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมเคยไปกรุงเทพบ่อยๆ เพื่อทำงาน ผมไปกินปูผัดผงกะหรี่ที่ร้านสมบูรณ์ มันอยู่แถวพัฒน์พงษ์ไม่ใช่สยาม ไม่มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเลย ต้องเดินทางด้วยแท็กซี่ ผมก็ไปบาร์ชั้นดาดฟ้าของโรงแรมที่คุณไปด้วย มันเป็นความคิดถึง เป็นประเทศที่ฉันอยากไปเที่ยวอีกครั้งถ้าเป็นไปได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งศรัทธา จึงเต็มไปด้วยวัดใหญ่และโครงสร้างที่น่าทึ่ง คุณยิ้มน่ารักมาก เป็นทริปเที่ยวรอบโลกของเหล่าคนดังระดับ world class คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณซาโอริ ปีนี้ดูเหมือนจะร้อนเป็นพิเศษ ร่มกันแดดดูเหมือนจะดีสำหรับกิจกรรมในเวลากลางวันในประเทศไทย บางครั้งเขาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขึ้นอยู่กับฤดูกาลและเวลา ดูเหมือนว่าการเต้นรำที่ศาลเอราวัณจะเป็นการแสดงนามของคุณซาโอริ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใจกลางกรุงเทพเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ ฉันแปลกใจที่อาหารและเครื่องดื่มในห้างสรรพสินค้า มีราคาถูกขนาดนี้ ดีใจที่คุณแสดงสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ ให้ดู คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันเคยไปเที่ยวเมืองไทยหลายครั้ง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นเรื่องจริงที่คุณอาจลังเล ที่จะทานอาหารริมทาง แต่คุณจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในศูนย์อาหาร และมีราคาถูก ข้าวกะเพราอร่อย แล้วหอยทอดก็ยังดูดีอีกด้วย แม้จะดูแตกต่างออกไป แต่ก็ทำให้ฉันนึกถึงคาชิโกะในเมืองฮินาเซะจังหวัดโอคายามะ แต่ค่าเข้าวัดค่อนข้างแพง อยากเห็นฉากนวดไทย ฉันเดาว่าเสียงของคุณจะหลุดออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ข้าวมันไก่เป็นอาหารไทยจานโปรดของฉัน มีร้านที่เสิร์ฟไก่นึ่งและไก่ทอดด้วย มันอร่อยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกัน ร้อนจนเดินออกไปข้างนอกลำบาก แต่เมืองไทยก็ยังสนุกอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่า อาหารไทยดูเหมือนจะไม่เหมาะกับคนญี่ปุ่น แต่เมื่อรวมเข้าด้วยกันแล้ว ก็ถือว่าเหมาะจริงๆ ในท้องถิ่น ผัดกะเพรามีราคาถูกประมาณ 40 บาท และน่าพึงพอใจมาก แล้วข้าวผัดที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยทานในชีวิต คือข้าวผัดในประเทศไทย ร้านนี้ดีที่สุด ไม่ว่าฉันจะคิดอย่างไร ฉันก็ไม่สามารถหยุดเยี่ยมชมร้านค้าได้ เพราะฉันสามารถหาสิ่งที่ดีกว่าได้เสมอ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Thailand Story Today ด้วยนะครับ สวัสดีครับ